สวัสดีจ้า หมู่เจ้าขา บักเขือกิโลละ 60 บาทแล้วเด้หมู่เจ้า คลิปนี้สิพามาเบิ่งการปลูกบักเขือลงถุง เหมาะสำหรับคนที่พื้นที่น้อย หรือเป็นพื้นปูน บ่มีพื้นดิน ก็สามารถปลูกลงถุงปุ๋ยตั้งไว้ได้จ้า มื้อนี้สิพามาบำรุงต้นมะเขือเด้อจ้า แล้วก็จะใส่ปุ๋ยนำ เป็นปุ๋ยหมักทางสวนหมักเองจ้า ขวด 10 บาทเด้อจ้า หากผู้ใดสนใจ จะตัดใบแก่ออกจ้า ใบแก่ใบใต้ ใบที่เหลืองๆ ออกเด้อจ้า เพื่อที่จะบ่ให้ใบแก่ใบเหลืองๆ นี่มาแย่งธาตุอาหารที่เฮากำลังจะใส่ปุ๋ยลงไปจ้า อีกอย่างตัดให้ต้นใบบ่คลุมจนเกินไปจ้า เพราะว่าเวลาบักเขือออกดอก เขาจะได้ผสมเกสรได้เต็มที่จ้า ที่ปลูกนี่เป็นบักเขือเปราะเด้อจ้า ปลูกไว้เก้าต้น 10 ต้น ก็กินบ่เบิดแล้วเด้อจ้า หมู่เจ้าขา ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า สำหรับท่านใดที่อยากปลูก แต่บ่มีปุ๋ยคอก บ่อยากใช้ปุ๋ยเคมี แนะนำปุ๋ยหมักชีวภาพ น้ำหมักสูตรเข้มข้นจากทางสวนไปใช้เด้อจ้า เพียงขวดละ 10 บาท ใช้ได้หลายเทื่อจ้า ตัดแต่งใบใต้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หมู่เจ้าขา บัดนี้สิมาใส่ปุ๋ยชีวภาพสูตรเข้มข้นจากทางสวนเฮ็ดเองเนาะจ้า จะกะประมาณเอา ต้นหนึ่งสิใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ หรือ 2 ช้อนแกงบ้านเฮาเนี่ยจ้า ก็จะหยอดลงแบบนี้เลยค่ะ กะประมาณเอาค่ะ พอหยอดลงแล้ว ก็จะฉีดน้ำจ้า ฉีดน้ำเพื่อให้น้ำไปละลายปุ๋ยน่ะ ให้ซึมลงโคนต้น ให้ปุ๋ยน่ะมีการเจือจางลงทั่วโคนต้นจ้า ทางสวนบ่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยเด้อจ้า จะใช้ตั้งแต่ปุ๋ยหมักชีวภาพสูตรเข้มข้นของทางสวนหยอด ทุกๆ 2 อาทิตย์ก็จะหยอดหนึ่งครั้งจ้า สำหรับท่านใดสนใจก็เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้า ส่วนท่านใดสนใจปุ๋ยหมักชีวภาพสูตรเข้มข้นจากทางสวนสั่งได้เด้อจ้า ขวด 10 บาทจ้า